จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ระลอกใหม่ที่กำลังระบาดหนักในช่วงนี้ ส่งผลให้ชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชนหลายพื้นที่ชะลอตัว บางรายมีความเป็นอยู่ที่ยากลำบาก เนื่องจากขาดรายได้จากการประกอบอาชีพ เจ้าของหมู่บ้านจัดสรรใจแก้วเอราวัณ อำเภอเมืองเชียงใหม่ จังหวัดเชียงใหม่ ผู้ใจบุญใช้เงินส่วนตัว ซื้อไข่ไก่ สองพัน ฟอง ใส่ถุงชุดละ สิบ ฟอง จำนวน สองร้อย ชุด ข้าวสาร สี่ร้อย กิโลกรัม และกระชายขาวที่ซื้อจากเกษตรกร ใส่ถุงอีก สองร้อย ชุด มอบอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน หรือ อสม ขนส่งโดยรถจักรยานยนต์พ่วง ตระเวนแจกจ่ายให้กับชาวบ้านเสาหิน ตำบลหนองหอย อำเภอเมืองเชียงใหม่ จังหวัดเชียงใหม่ ที่ทำงานอยู่บ้านหรืออยู่บ้านหยุดเชื้อ นำไปบริโภค และให้นำกระชายขาวไปต้มน้ำร้อนดื่ม ถือเป็นน้ำใจของผู้ที่มีแล้วแบ่งปันให้กับเพื่อนมนุษย์ ในช่วงวิกฤตโควิด สิบเก้า
นะแอดพอดีแม่แดงใจแก้วเนาะเอราวัณนะคะ เจ้าของหมู่บ้านเนาะเพิ่นตระหนักในเรื่องของโควิด สิบเก้า นะคะคือเฮาเนี่ยไหนสู้แล้วหายสู้แล้วไม่ตายเนาะ
ด้านนางรัตนาพรโป่งศรี เจ้าหน้าที่อสม.บ้านเสาหิน หมู่สาม ตำบลหนองหอย บอกว่า ได้นำไข่ไก่ ข้าวสาร และกระชายขาว มาแจกให้กับชาวบ้าน ซึ่งจากงานวิจัยของมหาวิทยาลัยมหิดลนั้น สารสกัดกระชายขาว มีฤทธิ์ต้านโควิด จึงนำมาแจกให้กับชาวบ้านนำไปต้มน้ำดื่ม พร้อมแจกแผ่นพับ แนะนำสู้แล้วหาย สู้แล้วไม่ตาย โดยรณรงค์แนะนำให้ชาวบ้านใช้สูตร สี่บวกสองคือ
อันหนึ่งแก้วต่อหนึ่งถังเนี่ย
ล้างมือ สวมหน้ากากอนามัย เว้นระยะห่างทางสังคม วัดไข้ และให้กลั้วคอด้วยน้ำอุ่น หากออกนอกบ้านกลับมาให้อาบน้ำสระผม เปลี่ยนเสื้อผ้าทันที เพื่อช่วยกันร่วมต้านเชื้อโควิด และผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปด้วยกัน
ค่ะ แล้วก็ ก็ดีค่ะ เพราะว่าแกจะได้ต้มกิน แกจะได้ระมัดระวังตัว เพราะว่าแกบ่รู้ว่าอะหยังมันต้านได้พ้องเงี้ย ก็ขอบคุณค่ะที่เอามาให้แก แล้วก็แกก็จะได้ดูแลตัวเก่า เพราะแกก็อายุนักแล้วเนาะ แล้วก็ลูกแกก็บ่ได้อยู่ตัว ก็มีเปิ้นเนี่ยที่มาผ่อแกค่ะ
เพื่อจะลงพื้นที่รณรงค์เพื่อความรู้แก่ประชาชนนะครับ ความรู้แก่ประชาชนในพื้นที่ของตำบลหนองหอยนะครับโดยอย่างทั่วถึงและก็ต้องกราบขอบพระคุณ โครงการใจแก้วเอราวัณนะครับหรือป้าแดงนะครับเพิ่นก็ได้เอื้อเฟื้อในการ มอบไข่และก็หัวกระชายนะครับมาให้ร่วม ร่วมรณรงค์เพื่อความรู้ให้กับประชาชนในพื้นที่ในครั้งนี้ตัวครับ
ทีมสนามข่าวออนไลน์ รายงาน